มากุระเองาชิ ผีกลับหมอน มากุระเองาชิเป็นโยไคประเภทหนึ่งที่ผู้คนชาวญี่ปุ่นจัดให้อยู่ในชั้นของภูตผีปีศาจที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ในระดับ 10 กันเลยทีเดียวเชียวนะเพื่อนๆ เพราะคนที่โดนปีศาจตัวนี้เล่นงานมักจะไม่รู้ตัวเลยว่าโดนเข้าให้แล้ว ก็มันไม่ได้ทำอะไรมากมายนักหรอกแค่จับหมอนที่เราใช้หนุนหัวนอนเนี่ยให้มันกลับด้านก็เท่านั้นเอง แต่ถ้าว่ามันก็ไม่เชิงว่าเป็นการจับหมอนพลิกไปพลิกมาธรรมดาธรรมดาหรอกนะ เพราะไอ้การพลิกหมอนของมากุระเองาชินะ มันก็จะทำให้เราได้รู้สึกตัวในความฝัน และสามารถสัมผัสได้ถึงตัวตนของตัวเองได้ในความฝัน ซึ่งในฝันนั้นเมื่อเรารู้สึกว่าเราได้ตื่นขึ้น มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นดังโลกใบเดิม แต่มันไม่เหมือนเดิมนะ อ้าว งงดิ งง <laughs> อย่าว่าแต่เพื่อนๆเลยครับที่งง คนอ่านเองก็มึนๆอยู่เหมือนกันเลย <laughs> คือว่าไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือสิ่งรอบข้างผู้คนอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นของมันอยู่คงเดิมนั่นแหละ แต่ที่มันเปลี่ยนไปก็คือเหตุการณ์และช่วงเวลาที่เราตื่นขึ้นมา มันก็อาจจะพลิกผันไป เช่น อย่างในปัจจุบันนี้เรามีอายุได้ 18 ปี แต่ในฝันมันอาจจะเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่เราจะย้อนกลับไปมีอายุแค่ 8 ปีอีกครั้ง หรืออาจจะกลายเป็นคนแก่ๆที่อายุ 80 ไปเลยก็ได้ และภายในโลกแห่งความฝันใบนั้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะตรงกันข้ามหมดเลย แถมยังเป็นเรื่องที่ไม่น่าแฮปปี้เอาเสียด้วยสิ ก็อย่างว่าถ้าเราเนี่ยเคยมีเมีย เราก็จะกลายเป็นคนโสด หรือว่าถ้าเราชอบกินเหล้า โลกใบนั้นมันก็จะไม่มีเหล้าให้เรากินอะไรเงี้ยนะ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่มันได้เปลี่ยนผันไปมันก็จะขึ้นอยู่กับความพอใจของไอ้เจ้าปีศาจภูตผีพลิกหมอนนี่แหละ ว่ามันนะต้องการให้เราได้ไปเจอกับอะไรเข้าบ้าง ถ้าสมมุติว่าเหยื่อรายไหนโชคดีหน่อย ก็จะสามารถตื่นขึ้นมาในโลกปกติธรรมดาได้ แต่ทำไมแล้วล่ะก็ คุณก็จะติดแงกอยู่ใน Dream World โลกแห่งความฝัน และอาจจะถูกดึงให้ไปสู่ยังโลกแห่งความตายได้เลยนะพี่น้อง และนอกเหนือไปจากการสร้างโลกตรงกันข้ามแล้วไอ้เจ้ามากุระเองาชิเนี่ย มันก็ยังสามารถสร้างโลกจำลองในรูปแบบอื่นๆได้อีกด้วยนะ เช่น มันอาจจะ edit ให้เราเนี่ยได้ตื่นขึ้นมา พบกับสถานที่อันแปลกประหลาดที่ไม่คุ้นหูคุ้นตาเสียเลย แต่เราก็ยังคงมีอายุอานามเท่าเดิมอยู่ ประมาณนี้เป็นต้น แต่วิธีการที่จะสามารถเอาชนะไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้ได้มันก็ไม่ได้ยากเย็นหรือว่ามีความสลับซับซ้อนอะไรมากมายหรอกนะ ขอแค่ให้เรามีความพยายามแล้วก็มีความกล้านั่นเองครับ ความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเลวร้ายในโลกใบนั้น และถ้าหากว่าเพื่อนๆสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาที่ปีศาจตัวนั้นมันได้สรรสร้างขึ้นมาได้แล้วล่ะก็นะ เพื่อนๆก็จะได้ ตื่นขึ้นมาได้ในทันทีเลย ไอ้เจ้าปีศาจร้ายตัวนั้นก็จะไม่สามารถที่จะมารบกวนเพื่อนๆได้อีก ซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้มีชายคนหนึ่งได้เล่าเอาไว้ว่าตัวเขาเองนั้นได้ฝันแปลกประหลาดโดยก็ได้ฝันไปว่าเขานั้นได้ขับดูคติ ตัวเขาเองน่ะได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งแต่ทว่าในครอบครัวของเขานั้นมันก็ไม่ได้มีความรักความอบอุ่นเหมือนอย่างที่ควรจะเป็นเลยสักนิด แต่ภายในฝันนั้นเขาก็เลือกที่จะสู้กับคำกลด่าอย่างสาดเสียเทเสียรวมทั้งการถูกทุบตีอย่างสาหัสสากันและสุดท้าย เขาคนนั้นก็สามารถที่จะตื่นขึ้นมาได้ในตอนเช้าของอีกวันหนึ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขานั้นมันก็ยังคงเป็นปกติดี และเขาก็ยังมีอายุเท่าเดิม แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันดูเหมือนกับว่าจะผิดปกติไปนั่นก็คือ หมอนของเขามันได้ถูกพลิกกลับด้านไปนั่นเองล่ะครับ นายท่าน